ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คสถานะด้วยบัตรประชาชน เงินช่วยชาวนาไร่ละ ห้าร้อย บาท ยังคงอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ ห้าร้อย บาท มาตรการสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าว อัตราช่วยเหลือไร่ละ ห้าร้อย บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ วงเงินรวม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบจุดเก้าหก ล้านบาท ได้รับการอนุมัติจากอนุกรรมการ นโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ผ่านการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เตรียมเสนอเข้าที่ประชุมครม.สัญจรเชียงใหม่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ รายละเอียดนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด วงเงินช่วยเหลือทั้งหมดนะคะ รวม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบจุดเก้าหก ล้านบาท อัตราช่วยเหลือไร่ละ ห้าร้อย บาท จำกัดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือนค่ะ ครอบคลุมชาวนาทั่วประเทศ สี่จุดหก ล้านครัวเรือน วิธีเช็คสถานะทะเบียนเกษตรกรนะคะ เข้าไปที่ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ค่ะ แล้วก็คลิกนะคะที่นี่กรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก กรอกรหัสหลังบัตรประชาชน หมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน สิบสอง หลักนะคะ พิมพ์ติดกันเลยนะคะ เช่น เจ ที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หลักที่ หนึ่ง ถึง สอง เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ตัวใหญ่นะคะ และหลักที่ สาม ถึง สิบสอง เป็นตัวเลขค่ะ ตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ สาม ช่องทางคือ หนึ่ง แอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile สอง บริการ บี เอ เอ ซี Connect ผ่าน ไลน์ บี เอ เอ ซี Family ค่ะ สาม เว็บไซต์ของธกส กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ